สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่เคยลองทำ abstract นะครับผมไปลองทำกันได้นะจ๊ะ GG นี่ก็เป็นโค้ดนะครับผมที่ส่งมานะครับผมในอีเมลของคุณนะครับผมวิธีการง่ายๆครับในการใช้งานนะครับผม จริงๆแล้วผมมองนะว่าการใช้งานที่รวดเร็วนะครับผมก็เป็นเรื่องดีครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองใช้นะครับผม ตัว Exchange ไม่ใช่ ตัวกระเป๋า wallet อะไรเลยนะครับ นี่ก็เป็นอันหนึ่งที่ดี Discover App นะครับผมตรวจสอบเทรดนะครับผม Enjoy Stream นะครับ Earn นะครับผม Lunch นะครับผมแล้วก็นี่เนาะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่เราเข้าถึงแล้วนะครับผมก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับผมที่เราสามารถที่ใช้งานมันได้นะ Reward นะครับผมง่ายๆ Connect X ก่อนนะครับผม ขั้นตอนในการทำทั้งหมดนะครับผมเป็นขั้นตอนที่ง่ายมากๆนะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มนะครับผมแล้วก็เป็นโอกาสอันดีนะครับผมที่คุณจะได้รับนะครับผม AirDrop นะครับผมจากตัว Abstract นะครับผม Total นะครับผม ไม่ยากไม่ยากไม่ยากไปเรื่อยๆทำตามผมนะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสนะครับผมในการรับนะครับผม follow ผม follow แล้วมั้งรู้สึกนะครับผม น่าจะ follow แล้ว เราก็กดเข้าไปดูอีกทีครับเผื่อเราไม่ follow ครับกด continue เรียบร้อยตอนนี้เราก็ได้ตัว XP มานะครับผม next XP นะครับผมตัวนี้ผม launch นะครับแล้วก็ connect Discord นะครับผมเพื่อที่จะได้รับต่อไปนะครับผม จริงๆผมก็ connect หมดแล้วนะครับผมอันนี้เป็น connect เพิ่มเติมนะครับผมให้ทำให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยเข้า Discord ไม่เคยทำX ไม่เคยทำอะไรพวกนี้นะครับผมลองเริ่มทำกับตัวนี้ดูนะครับผมว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่ทำให้คุณนั้นได้รับโอกาสอันดีมากๆนะครับผมสำหรับการเข้าถึงนะครับผม ฮ่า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  นี่ บทดี โบนัส 100% นี่เพนกุโฮเดอร์ไม่ใช่ เอ๊ะหรือว่ากูใช่วะกูมีเพนกุหรือเปล่าวะเนี่ยกูถือหรือเปล่า กูถือไว้หรือเปล่านะกูจำไม่ได้ อันนี้เคลมนะครับผมแต่คุณต้องมีนะครับผม 0.001 ETH ใช่ไหมครับผมเพื่อจะเคลมได้ กดไปที่นี่ครับผมเพื่อจะ bridge นะครับผมจากตัว เดี๋ยวนะ คุณต้องเทรดจากไหนนะ คุณต้องเทรดจากไหนกูจะไม่ได้ละสมองกูสึกมาทางนั้น นี่มีเกมให้เล่นนะครับหลายเกมเนาะ Trading Token นะ Pengu นะครับ Ethereum นะครับผม Live Stream นะครับคุณสามารถ Live Stream ได้ด้วยนะครับผมก็ถือเป็นเรื่องดีฮะ นี่ก็เป็นอันนึงนะครับผมที่เขาพยายามสร้างนะครับผมecosystem นะครับผมของมันออกมานะครับผม เดี๋ยวนะ Creator ผมยังเป็นไม่ได้นะฮะผมยังต้องรอก่อน And you XP check you back ผมต้องเคลมตรงไหนวะ เดี๋ยวนะผมต้องใช้ relay ในการโอนย้ายนี่หว่า เดี๋ยวนะขอเทรดนิดนึงนะย้ายนะครับผมจาก ตัวหนึ่งเป็นตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตเปิด MetaMask ก่อนนะ ไอตัวนี้มันจะเป็น Connect นะครับผมผ่านตัว เดี๋ยวนะมัน Connect ยังไงวะ ต้องเอา address ลงนะครับผม โอเคผมพอใจละนี่ผมฉลาดสุดๆ Mega Cable Abstract Network นะครับผม address นะ understand นะครับผม order AGV address fund นะครับผมก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับผมในการโอนนะครับผม ไม่แน่ใจฮะว่าจะมีปัญหาอะไรไหม to abstract มันต้องไม่ใช่ มันต้องเป็น Ethereum ดิมันต้องเป็น Ether เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ไม่ได้ MetaMask เชื่อมต่อ MetaMask นะครับผมกระเป๋าของคุณนะครับผมเพื่อจะโอนย้ายนะครับผมเหรียญไปให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือตัวบิตเนี่ยผมมองอย่างนี้ครับว่า เราอาจจะต้องใส่ประมาณนึงนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณจะลุ้นรับรางวัลใหญ่ๆนะครับใน XP ในอนาคตนะครับผม คือในตัวเคมอ่ะมัน 0.01 ETH นะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะค่อนข้างเยอะนะใช้คำนี้นะค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยนะครับผมที่จะลองโอนย้ายนะครับถ่ายเทนะครับผมหรือจะพยายามโอนย้ายนะครับผมก็ต้องศึกษานิดนึงนะครับผมเพราะบางทีเงินของคุณอาจจะหมดได้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากฮะผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำอะไรต่อ การไลฟ์ของเรานะครับผมไม่ใช้คำนี้การไลฟ์ของเรานะครับผม เป็นพวก intersection นะครับ เป็นการไลฟ์ที่ ไม่มีสมองในการไลฟ์นะ คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรต่อไหมอ๋อเนี่ย earn นะครับผม XP นะฮะ ใส่เข้าไปเท่าไหร่ดีวะ 0.001 นั่นดิกูใส่ไปเท่าไหร่ดีวะ 0.0001 มันศูนย์กี่ตัววะนะ ค่าแก๊สไม่แพงนะครับค่าแก๊สค่อนข้างเป็นมิตรนะฮะ มิจฉาชีพสีสัตว์เลย 0.00 ต้องใส่สักประมาณ 3 ดอล ในขอลอง3 ดอลเด swap นะฮะเราต้อง swap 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 up up ผมโอนย้าย 0.00 เพื่อที่จะไปใน wallet ของผมอีก wallet หนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าผมทำถูกหรือเปล่าถ้าผมทำผิดผมก็จะไม่ได้เหรียญนะฮะ ช้า โหลดใหม่ เอาใหม่ฮะ การโอนย้ายถ่ายเทเหรียญไปให้ Ethereum นะครับผมของ Abstract นะครับผมไม่ยาก เพียงแต่ว่าต้องทำให้ได้นั่นเอง อะไรครับเนี่ยกูทำอะไรกันเนี่ย กูพูดอะไรของกูอยู่เนี่ย ประสาทเสียชิบหาย โอเคครับ เราโอนไป 0.001 ETH นะครับผมเท่ากับ3ดอลเนาะประมาณ 339 100 กว่าบาทนะครับผม บางทีผมก็ลืมว่าผมอัดคลิปอยู่หรือเปล่านะครับผมสมองเสื่อมนะฮะกระทันหันนะฮะโคตรแย่เลย จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปนี่นะครับผมไปบิดเหรียญเนาะไม่ยากครับวิธีการในขั้นตอนในการทำนะครับผม อ๋อเรียบร้อย ตอนนั้นเราก็ close extension ออกนะครับผม swap เรียบร้อยเสร็จแล้ว ไม่ยากนะครับผมใน3นาทีคุณ swap เสร็จนะครับผมจาก transaction หนึ่งไป transaction หนึ่งนะครับผมอย่างรวดเร็วนะครับผม ถือว่าเป็นการทำที่รวดเร็วมากๆนะครับผมนับเลยว่า2 3 4 5วิอ๋อชิบหายเร็วชิบหายเลย แล้วก็เข้าไปในกระเป๋าผมอย่างรวดเร็ว เคลมบิต เคลมบิต นี่ฮะเราเคลมมาได้แล้วฮะ เราเคลมมาทำไมครับไม่รู้แต่กูจะเคลมนะฮะ เราดู Discover ดีกว่านะครับผม มันมีหลายอย่าง ใช่ มีหลายอย่างให้ทำนะคุณสามารถไปดูที่เว็บไซต์ได้นะครับ go to เว็บไซต์ได้นะครับผม หรือก็ไปดูตรง X ได้นะฮะนี่ก็มีให้เราดูนะฮะคือบางอย่างเนี่ยมีให้เราเล่นนะครับ Join Members Start Play Now Free for Abstract นี่เราสามารถเข้าทาง Abstract ได้นะครับผม ก็พิมพ์ฮะพิมพ์อีเมลไปนะฮะคือพิมพ์อีเมลคุณก็ไม่สามารถเข้าอีเมลผมได้นะครับ เพราะว่า มันอีเมลใครอีเมลมันเนาะ เข้าไม่ได้นะครับ คือดูโค้ดผมก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับ เฮ้ยผมกำลังชิบหายแล้วกูไหนวะ นี่มาแล้ว success นี่ take you out consent approve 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 ผมเข้ามาในเกมแล้วดูที่ว่าเป็นยังไง all set PV next นี่ผมมาลองเล่นเกมเกมหนึ่งนะครับผมของตัว อะไรวะ min address หรือว่าต้องมี min address ถึงเล่นได้ป่ะตัวนี้ ไม่แน่ใจฮะ ต้องมีป่าวะไม่รู้ ลองดู โอ้ไม่ต้องมีก็ได้เหรอ ไม่รู้ มั่วๆไปฮะ คือตัวเกมมันคงไม่ได้แบบสร้างเงินให้คุณขนาดนั้นนะครับผมแบบมันพยายามทำให้ตัวเกมเล่นง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็เข้าถึงง่ายขึ้นนะไม่ต้องแบบ ต้อง add on ตลอดนะครับผม โอเค ก็ดูจะเป็นเกมที่ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเป็นเกมการ์ดทั่วไปนะฮะ
I was built to last with the webs I'm weaving. I could Change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want it, yeah.
Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this, freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it, go on and take your aim.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
อ๋อเป็น confirm ไอ้นี่ไม่มีอะไร โอ้เพลินๆดีเลย กลางถังมัน ก็ถือว่าสนุกอยู่นะ สำหรับใครนะครับผมที่สนใจเข้ามาเล่นเนาะก็มาร่วมกันได้นะครับผมสนุกดีลองเริ่มทำกันดูนะครับผมเจอกันใหม่สวัสดีครับ